โอ้จับแบบนั้นเลย
เออแบบนั้นเลยยังไง
จ้าแบบนี้เลยไง
โอ
จับทีละตัวละเซ็ต
้
ตอนนี้ก็เขาจับปากมันติดน้อย
โอ้ขอท่าขอท่า
เอาใหม่ห้องก็ใส่สิมันอยู่หกขนาด
อืมครับผม
เอาไปไฟก็ได้ยังไง
เออไม่ไฟสอดสอดสอด
ไปเอาแค่
อืม
เวลาคือหนาเพื่อนนั่นน่ะเพิ่นเลี้ยงกบนำ บ่ต้องไปอันนั้นหลายซื้อหลายยังมาถ้ามาคนหูเฮ็ดได้หลายดีเนี่ย
อืม ครับ
แต่พี่ฟ้าหลายๆหน่วยเนี่ยสนุกเว้ย
ละแล้วก็เพาะกบได้น้ำแห้ง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวกลางก่อนกลางออกมาเลยเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้มันไปเอง
โอ้หลายเลยเนาะบ่อนี่เนาะ
ครับ
ไงก็อยู่เป็นร้อยโล
อืมร้อยโลครับพอธรรมดาแบบบาทเติบเลย
ครับ
ถ้าถึงจะหนึ่งหกสิบ
สองเดือนเองกบปกติเขาเลี้ยงสามเดือนกบกำลังเพาะ
อืมสองเดือน อืม มันกำลังหัว
อืม แม่นเนี่ยครับ
อืม
ผมเลี้ยงสองเดือนก็
ซอยก็เป็น
ได้แล้วครับ
ได้ไป
พอไปเอาเสือมาก่อนไหมเดี๋ยวเขามัดนี่กันแล้วเอาไปอีกตรงนี้
เชือกเชือก
มีเชือกฟางที่เขามัดไว้เมื่อก่อนเดี๋ยวเชือกฟางเขามัดไว้แล้วลุงกองนั่น
ดานละ
อืม ประมาณร้อยกิโล
เอา
บ่อหนึ่ง
เอาถุงเจาะมาหน้าหนึ่ง
อืม บ่อละร้อยโลอะ ถ้าบ่อละร้อยโลเจ็ดโตโลนี่เจ็ดโตแปดโตโลนี่ สิ
ขันเจ้าไปเลี้ยงให้ได้ประมาณสามเดือนขึ้นกบมันสิอยู่ประมาณสี่โตห้าโตโล
กี่โตจะบ่นี่
ต้นใหญ่เกิน
แต่ขันว่าเฮาเลี้ยงกับว่านพ่อหน้าพันยัดใส่ประมาณนี่สองเดือนกบมันสิอยู่ประมาณเจ็ดโตโล
อืม
นั่นเลย
แต่ขันเฮาเลี้ยงใหญ่แห้งเขาไปยัดใส่ก็คือว่าดอกเขาก็บ่ได้กำไรหลายเราไปตามเป็นจริงเพราะว่ากบโลนึงมันแค่สามสี่โตมันหนักแล้วก็สิไปขายจะได้ล่ะ
ครับ อืม
ตีแบบนี้เราเรายังไปพอได้ เห็นว่าถ้าเล่าเพาะกบได้กบน้ำเราขายได้เต็มๆเลย
อืม
นั่นแหละจังว่า
เรามีเวลา
เอาเอาเวลา
เนี่ยบ่มีเวลาแล้ว
อันนี้ก็เลยบอกเล่าว่าเดี๋ยวหนูเป็นคนเคาะเข้าไปเคาะเขาพ่อห้าวหัวสั่นก็บ่ได้หลายหน้าเพิ่นไปยัดอ้วคนก็ว่าเพิ่นก็บ่สู้ได้หลายดอกกำไรเฮาคนเลี้ยงเฮาก็บ่ได้หลายเพราะว่ากบเฮาก็บ่ได้ ไปไปโดนเบิ่งไปถามอยู่ตลาดกิโลละร้อยยี่สิบ เขามาซื้อน้ำบาทเฮาเขาอาจจะไปซื้ออยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแต่เขาไปขาย เขาไต้องกินเครื่องนึง
อืม
นั่นล่ะมันเฮาเลี้ยงแล้วเฮาเข้าใจกันได้มันก็โอเคถ้าบางคนว่าเอ้าของเขาคือได้แพงจังซั่นจังซี่
อืม
แล้วเขาสิกินหยังล่ะ
<laughs>
โคตรค้าขายดิ
นั่นล่ะเออเฮาต้องว่าเออพ่อเขาพ่อเฮา
ครับ
อืม
อันนี้ก็ว่ามันก็บ่สู้ได้หลายดอกแต่อาศัยว่าตัวเองพอเป็น
อืม
อืม
ก็พ่อดีกว่ามันก็พ่อได้แน่
อืม
แต่ให้เป็นยัดใส่บ่ฮู้เฮ็ด
ดีก็อยู่เปล่าๆเนี่ย
เออก็เลยว่าดีกว่าอยู่เปล่าๆ
ถ้าเลี้ยงถ้าเพาะเป็นมันก็พอได้แล้วเนาะ
ใช่
จ้าแต่ว่าพ่อเป็นมูเจ้าไปเพาะนี่สบายเลย มายัดอัวได้เต็มเต็มเลย
อืมขายเองเฮ็ดเองดิ
จ้าขายเองเฮ็ดเองได้เองเลยคือได้เอง
เออสบายเลย กำไรเต็มเต็มเลยเนี่ย
แต่ในการเพาะกบมันก็ต้องใช้เวลาเอาใจกับมันคือเฮาเฮ็ดงานนี่แหละ
อืม
คนแน่ไปเพาะจะได้กับเพาะบ่ได้ ต้องใจเย็นเติบ
งามเนาะสะอาดสะอ้านเนาะ
จ้าปีนี้มันสะอาดถามหน้ามันน่ะเพิ่นมาเอาประจำ
โตมันงามงาม อืม
อืม
จนบอกว่านะเจ้าบ่ต้องอันเลี้ยงดอกเดี๋ยวมาเอากบหนูแต่เฮาก็บ่มีได้ป้อนเขาได้ตลอดใจอยากป้อนเขาได้ตลอดคือกันเอง แต่ก็คือว่าอะไร
ไม่ให้ขาดตัว
เขามาซื้อลูกมันจากเฮาเขาก็มาขอเนาะมาขอซื้อไป
อืม
อุ้ยเวลาลูกมันหลายหลายอีหลี
มีหม่องน้ำธรรมชาติ
อ่า
เพาะมันก็โอเคอยู่แล้ว
เอามาถือแรงน้ำแหล่ปีนี่ค่ะมันบ่แรงก็ลูกมันหลายถือแรง เอาไปชั่งแล้วนะพนเอาสามสิบโล